สวัสดีครับ ผมTongonlineง่ายแค่คลิกครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อัปเดตใหม่ของ kinemaster นะครับ นะจริงๆพี่โต้งใช้ไว้นานแล้วนะครับ แต่วันนี้มาแนะนำนะ เป็นอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับนะเข้ามาในปุ่มนี้ครับ นี่นะ ปุ่มนี้นะครับ นะพี่โต้งจะเลือกเป็นแนวนอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าอัปเดตยังไง อ่ะเดี๋ยวพี่โต้งเลือกรูปก่อนเนาะ อ่ะขอเลือกภาพนี้แล้วกัน อันนี้จะทำเป็นภาพนะครับ ใครจะเป็นวิดีโอก็ได้นะ ไม่เป็นไร อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตตับตับ อ้าวโอเคนะครับ อัปเดตใหม่เป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมติว่ามีรูปหรือวิดีโอก็ตามนะครับ อัปเดตใหม่คืออะไรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาดูที่คำว่า layer นี้ก็ได้นะครับ หรือมาที่รูปบ้านนะครับไปรูปบ้านก่อนแล้วกัน นะครับ เพื่อนๆจะเห็นสังเกตเห็นว่า kinemaster เขาจะมีแถบตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะ นี่ครับเขามีฉากเขียวให้เราดาวน์โหลดด้วยนะครับ ซึ่งพี่โต้งดูแล้วเนี่ยมันก็จะมี ตั้งแต่หยุดฝนมีหลายๆตัวนะครับ นะเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันอัปเดตใหม่นะเห็นไหมเป็นฉากเขียวให้เราได้ดาวน์โหลดพื้นทะลุมือเขียนปากกาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะ เห็นไหมอันนี้คือแถบนี้นะครับอัปเดตล่าสุดแล้วก็จะมีกราฟิกตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นภาพพื้นหลังเพิ่มขึ้นมานะ เห็นไหม ให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดอ้าวพี่โต้งจะยกตัวอย่างหลังจากที่ กดดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ สมมุติพี่โต้งดาวน์โหลดฉากเขียวตัว นี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีให้ดาวน์โหลด ถ้าดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงอ้าวคลิกไปดู นะฉากเป็นยังไงนะครับ ติดไหม ไม่ติด อ่ะไม่ขึ้นไม่เป็นไรวิดีโอไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปทำให้ดูเลยแล้วกันนะ อ่ะสมมุติว่าเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับ พี่โต้งจะเอาฉากเขียวที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้มาซ้อนนะครับ เป็นฉากเขียวที่เกิดขึ้นโดย kinemaster เขาทิ้งไว้ให้เรานะคลิกมาที่ layer ครับ แล้วมาคำว่า Media ตรงนี้ นะเห็นไหมครับ สังเกตตรงนี้มันจะมีคำว่าวิดีโอเห็นไหมครับ คลิกเข้าไป นะสิ่งที่เราดาวน์โหลดมันจะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นฉากเขียวที่เขาแจกเลยนะพี่โต้งดาวน์โหลดไว้ สมมติพื้นตัวนี้นะ คลิกเข้าไป นะครับ อ่ะลองเลื่อนดูเห็นไหมฮะ เห็นไหมพี่โต้งจะใช้นิ้วเลื่อนนะครับ แล้วก็ใช้สองนิ้ว นะ ซูมเข้าไป นะอยากได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วให้กดนี่ครับ chroma key กดเปิดตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็ได้พื้นมาแล้ว แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นว่า ตัวพื้นเห็นไหมครับ มันจะมีสีเขียวๆอยู่เห็นไหม นะสามารถปรับตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าพี่โต้งจะไม่ปรับตรงนี้นะ แต่พี่โต้งจะไปปรับที่ตรงนี้แทนนะครับ มีคำว่าฟิลเตอร์เห็นไหมครับฟิลเตอร์สีคลิกเข้าไป นะแล้วพี่โต้งก็ไปที่ขาวดำนะครับก็คลิกขาวดำเห็นไหม มันก็จะเป็นพื้นปูนละ แล้วก็เดี๋ยวพี่โต้งติ๊กถูกนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามา run วิดีโอกันนะครับว่าเป็นยังไง นะ ปั๊บ เห็นไหมฮะ นี่สมจริงไหม เออนะครับเห็นไหมนี่คือฉากเขียวที่เขาแจกข้างใน kinemaster เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับที่พี่โต้งนะ มานำเสนอในวันนี้นะครับอ้าวไปอีกอันหนึ่งสิ แล้วก็เอาตัวนี้มา เสร็จแล้วก็เปิด chroma key ลองเลื่อนดู นี่แถบไปอยู่ตรงนี้หรือว่าเมื่อกี้พี่โต้งไม่เห็นวะ <laughs> เห็นไหมฮะเสร็จแล้วเราก็ไปที่ฟิลเตอร์ กดสีดำ นะขาวดำ เห็นไหม พื้นเราก็ได้มาแบบนี้ละ เป็นไง นะเรียบร้อยนะครับดู เหมือนจริงนะเขาเอามาแจกนะครับนี่คืออัปเดตของ kinemaster นะครับก็หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้จากที่นี้นะครับแล้วก็มีอะไรดีๆจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรอัปเดตจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับวันนี้จบแค่นี้ครับผมTongonlineง่ายแค่คลิก สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ บาย